สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านค่ะ ตอนนี้มาถึงนะคะ ตอนนี้คาราวานของหมอลำเสียงวิหคนกพงศกรค่ะ ขนคาราวานพระเอกนางเอกนะคะขนทัพความม่วนความซื่นค่ะมาหาพ่อแม่พี่น้องทั้งอำเภอชนบทจังหวัดขอนแก่นเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้ก็ทางทีมงานนะคะก็กำลังจอด สด standby แล้วก็ตอนนี้พักกินข้าวนะคะกินข้าวกินน้ำอยู่นะคะแล้วก็ น่าจะลง บ่ายสามบ่ายสามพอดีนะคะ พี่น้องคะ ค่ำคืนนี้มาให้กำลังใจทีมงานหมอลำเสียงวิหคนกพงศกรเด้อค่ะ นะคะมื้อนี้ ชมฟรีนะคะ ตลอดสอดแจ้งครับพี่น้องคะ กับหมอลำเสียงวิหคนกพงศกรนะคะ นี่เดี๋ยวพายามเมืองบรรยากาศก่อนนะคะ ตอนนี้รถมาถึงแล้วหนึ่งสองสามสี่ห้า หกเจ็ดแปด แปดคัน <laughs> โอ้โหรถเยอะมาก เก้า นี่ยังเหลือรถ อ่าเก้าใช่ไหมสิบกับรถปุ๋ยรุ่งอรุณสิบเอ็ดกับรถโอทีน่าน <coughs> เยอะมากนะคะ ตอนนี้ก็กำลังขนอุปกรณ์นะคะ ขนอุปกรณ์ขนกล่องลงนะคะนี่ นี่ อันนี้ก็จะลายล้อมไปด้วยนี่เป็นของเล่นนะคะ ท่านนี้ก็จะเป็นของกินจ้า นี่ เมื่อกี้เขามีการแข่งขันส้มตำอันลีลาไปด้วยนะคะ ม่วนม่วน <laughs> เหลือรถโอทีนะคะ แล้วก็รถปุ๋ยรุ่งอรุณนะคะ แล้วก็มีรถอย่างอีกเนาะเบิดแล้วบ่เนาะ โอ๊ยพี่ดิสิบสามคันกับรถคันนี่ป๊าด รถเยอะมากนะคะ นี่แหละ หมอลำนะคะหมอลำใหญ่ค่ะหมอลำเสียงหกนกพงศกรค่ะหมอลำทำนองขอนแก่นสุดยอดนะคะแสงสีเสียงนะคะสุดยอดอลังการโชว์กับหมอลำเสียงหกนกพงศกรนี่ค่ะมาให้กำลังใจนะคะเดี๋ยวเราจะมารอดูกันว่าค่ำคืนนี้นะคะทาง ไปอ่านทางหมอลำเฮาสีล่ำเรื่องอย่างนะคะมีอยู่สองเรื่องนำกันค่ะครับอิทธิพลคนซัวซาน้ำตาโสเพณีนะคะแล้วก็ แม่ย่ารับบ่ได้ลูกสะใภ้เป็นกระเทยนะคะป๊าดสิบสี่งามสิบแล้วลำโพงอีกสองคันเป็นสิบสี่สิบห้าคันป๊าด รถลำโพงมาแล้วหนึ่งคัน นะคะรถลำโพงมาอีกแล้วหนึ่งคันนะคะ ตอนนี้ก็กำลังทยอยตามกันมาเรื่อยๆครับพี่น้องค่ะ ระยะทาง สองร้อยห้าสิบ กิโลเนาะวันนี้นะคะ แล้วก็มันเป็นทางขึ้นเขานำนะคะ นี่ทีมงานมาฮอดจอดถึงมาฮอดอย่างปลอดภัยนะคะ พรุ่งนี้เราเดินทางไปต่อกันที่จังหวัดศรีสะเกษไกลแล้วค่ะ แต่ว่า มันบ่ได้ขึ้นเขาก็ก็ยังโอเคอยู่นะคะ <clears throat> แม่น เหลือรถลำโพงอีกหนึ่งคันนะคะ เดี๋ยวช่วงตั้งเวทีลงเวทีเดี๋ยวจะถ่ายบรรยากาศให้ดูอีกทีนึงนะคะ แล้วก็วันนี้นะคะเรามีไลฟ์สดกลุ่มปิดด้วยนะคะ ใครที่ยังไม่ได้เข้ากลุ่มนะคะ รีบๆเด้อ นะคะ ใครที่ยังไม่ได้เข้ากลุ่มรีบๆนะคะ อ่าโอนเงินแล้วก็ส่งสลิปไปที่เพจของหมอลำเสียงวิหกนกพงศกรได้เลยนะคะ แอดมินก็รอที่จะดึงเข้ากลุ่มอยู่นะคะ อ่าแล้วก็วันนี้นะคะเป็นวันดีวันพิเศษนะคะ วันที่ สิบสอง มกราคม หกแปด นะคะ เป็นมือปล่อยเพลงของอีหลาอาอายสกุณาพรเสียงวิหคค่ะ จากค่ายเพลงเป็นหนึ่งเนาะกับเพลงลำโขงบอกกันฮักค่ะ ผู้ใดเข้าไปฟังแล้วแน่ ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็คอมเมนต์นำเด้อนะคะ ดันดันซอยกันนะพี่น้องเนาะ นะคะเพลงม่วนม่วนฟังแล้วนะคะ เอ็ม วี ก็ เบิ่งแล้ว เอ็ม วี ก็เลิศนะคะ อ่า ใครที่ยังไม่ได้ดูก็เข้าไปดูนะคะ บอกเลยว่า ม่วนนะคะ คิดว่าเพลง คิดว่าเพลงลำโขงบ่กันฮักน่าจะมีหลายๆวงเอาไปเต้ยนะเพลงนี้นะคะ อ่า <coughs> แต่ตอนนี้กำลังลงเหล็กนะคะกำลังลงเหล็กลงอุปกรณ์เวทีนะคะ เพื่อที่จะตั้งเวทีนะคะ ตอนนี้นะ นี่อันนี้เริ่มรถลำโพงคนคันที่แรก <laughs> ลิ้นพันกันไปทัวร์แล้วเปล่าโอ๊ย นี่ แล้วก็ฝากด้วยนะคะ วันนี้ หมอลำเสียงหกนกพงศกรนะคะ เรามีบูธกิจกรรมนะคะ เรามีบูธกิจกรรม สบู่อาบน้ำฟอเล่นะคะล็อกผิวนุ่มดูกระจ่างใสสวยเกินต้านด้วยสบู่อาบน้ำฟอเร่ค่ะ วันนี้เรามีบูธกิจกรรมนะคะอ่าแล้วก็มีในส่วนของโปรโมชั่นดีๆมาฝากกับพี่น้องด้วยสำหรับผู้ใดที่กำลังแนมหาหรือมองหา สบู่อาบน้ำนะคะ วันนี้เราแนะนำเลยกับสบู่อาบน้ำฟอเร่ นะคะอืมบอกเลยว่าวันนี้คุ้มแน่นอนแล้วก็ หอมฟุ้งกระจายไปทั่วงานแน่นอนค่ะวันนี้นะจ๊ะ ผู้ใดมาเจียวมาล่ำสิบหกบอกเลยว่า คุณสิได้ความม่วนความซื่นแล้วก็ยังได้ความหอม ความใส นะคะ ความนุ่มอ่า กลับบ้านไปด้วยนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดว่าใช้แล้วติดใจก็อย่าลืมนะคะ ตามร้านค้าส่งนะคะ มีวางจำหน่ายนะคะ ตอนนี้ตัวใหม่โฉมใหม่ออกมาแล้วนะคะ ก็ฝากพ่อพ่อแม่แม่เนอะนะคะ นี่ อ่า อ่า เออ <laughs> นี่กำลังลงค่ะกำลังลงเหล็กนะคะกำลังลงเหล็ก นะฮะ อะไรสำหรับคลิปนี้อยู่เท่านี้กันครับพี่น้องค่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ